อนิเมะหน้านี้เมื่อพระเอกเห็นอนาคตกับฮาเร็มมิโกะสาวทั้ง สาม คน ซึ่งมันเป็นเรื่องราวของพระเอกของเรานะครับผมอูริวที่ต้องเข้าไปอยู่นะครับผมในศาลเจ้า ซึ่งในศาลเจ้าเนี่ยก็มีพี่น้องอยู่ สาม คนนะครับผมก็เป็นผู้หญิงหมดเลย และเนื่องด้วยที่ว่าพระเอกของเราเนี่ยเติบโตมาในสถานสงเคราะห์และเจ้าอาวาสเนี่ยก็ได้รับพระเอกมาเพื่อมาแต่งงานกับหนึ่งในสามสาวนี่แหละเพื่อให้ศาลเจ้าแห่งนี้เนี่ยคงอยู่ต่อไปได้เนื้อเรื่องเนี่ยก็มีความสดใสนะครับฮาเร็มแล้วก็ rom-com ดี แต่ทว่ามันเหมือนจะมีอะไรซ่อนไว้อยู่ คือจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ของทั้ง สี่ คนนี้เนี่ยมันคือด้ายแดงนะครับผมและพระเอกของเราเนี่ยก็จะฝันเป็นฝันเหมือนบอกอนาคตอะเป็นลางบอกเหตุนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นนะครับผมของตัวเองกับสามสาวนี่แหละและโดยส่วนตัวพระเอกเองเนี่ยก็ไม่อยากแต่งงานนะครับผมอยากที่จะเป็นหมอ เพื่อที่จะช่วยเหลือเด็กๆ และก็ผู้คน และที่ผมชอบก็คือเรื่องนี้เนี่ยมีลายเส้นที่น่ารักมากๆนะมีความแบบว่า light novel สุดๆและในสามสาวเนี่ยผมชอบคนเล็กนะ แต่ถ้าเกิดถามว่าพระเอกเหมาะกับใครผมว่าเหมาะกับคนกลาง แต่ถ้าเกิดเอานิสัยของพระเอกจริงๆแล้วเนี่ยน่าจะเหมาะคนโต และที่สำคัญที่สุดก็คือพระเอกผมทองนะครับผมเป็นพระเอกอนิเมะฮาเร็มแท้ๆแต่ว่าผมทองนะเว้ย